สเตอร์
เอาละครับตอนนี้เราได้ผู้แพ้ผู้ชนะแล้วนะฮะ
แต่ถึงยังไงถึงผมชนะผมก็ขอถูกลงโทษ
เดียวเลย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ถ้าคุณชนะ
แต่ว่าต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าเขาจะเอาหรือเปล่า
ไม่
ไม่ไม่น่าจะเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนพูดต้องทำไง
เฮ้ยแต่กี้เราพูดอะไรออกไปวะ
ใครแพ้ใครชนะดีเจเด
เวลาดีกว่าสิบห้านาที
มีคนมีทีมหนึ่งได้สิบห้าที
สิบห้านาทีสิบวิ
ให้อีกทีมหนึ่งล่ะ
สิบห้านาทีหกวินาทีครับและ ฝั่งที่ชนะคือฝั่ง คุณต้นคุณแต๊ลงเด และบทลงโทษของเราอยู่ในมือเฟิร์นแล้วเอาเปิดผมก่อน
อ้าวมีสองอันเหรอ
มีสองอันนะฮะ อย่างแรกนะฮะของผมอยู่นี่ฮะมันดุกดิกด้วย นี่ มะนาว
แล้วพี่แล้วพี่เดย์เอาไปใส่ไว้ในเสื้อ
ฮะเพิ่มความเค็มไง
โอเค
แต่ว่ามันจะธรรมดาไปสำหรับแคมป์แคมป์สุดขั้วของเรา นะฮะเราจะให้ ทีมชนะเนี่ยรับสิ่งนี้ไปฮะ
ว้าว
ฝั่งที่ได้ฝั่งนี้นะฮะคืออันนี้ฮะ มันคือเครื่องปรุงรสฮะง่ายๆฮะปรุงกับมะนาว
พริกกระเทียมมะนาว
พริกกระเทียมมะนาวน้ำปลา
น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มสุกี้
แล้วก็น้ำมะนาวนี่คือกินทั้งลูกนี้เลย
ทั้งลูกนะฮะ
คนชนะจะเป็นคนปรุง
ใช่คุณต้นอยากปรุงให้ใคร
ปรุงให้คุณนัท ศักดาทรครับ
คุณเลือกเลยคุณเลือกเลยจะเอาลูกไหน
เอาลูกนี้เอาลูกนี้เอาลูกนี้
มือเนี่ยสะอาดไหมเนี่ย ลูกนี้อ่ะปรุงเลยฮะ
ผมรู้ว่าพี่นัทเนี่ยชอบกินเผ็ดนะ กระเทียมนิดนึงครับกระเทียมนิดนึงครับอันนี้คือการเราสาธิต
น่ากินน่ากินน่ากิน
นี่ฮะคลุกเคล้าด้วยครับ
ซอสพริกด้วยไหมซอสพริก
ครับมันคือเกมมันมีแพ้มีชนะแพ้ก็ต้องทำตามโจทย์ที่เขาสั่งมา
แง่งของมะนาวอะไร
จริงๆรสชาติมันจะกลมกลืนพี่เคยกินเมี่ยงคำไหมครับ
เรื่องของเมี่ยงคำมาเกี่ยวด้วย
มันมันมีอะไรไหนไหนลองก่อน
เห็นชาวแคมป์ต้อนปรุงให้อย่างเมามันแล้วนะครับแต่หลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศกล้าวแล้วว่าถึงจะชนะก็ขอกินด้วยชาวแคมป์นัดและพะแพงรวมถึงหัวหน้าแคมป์ของเราก็จัดหนักให้ทันทีมีเท่าไหร่โอ้ยใส่ไม่ยั้ง
เมื่อกี้เขาทำพี่ยังไงเขาทำพี่ยังไงเมื่อกี้เขาทำพี่ยังไง
เขาเขาใจดีเขาใจดี
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
ไปแล้วอร่อยมาก
อันนี้อันนี้ของใครของเขานะ
แม่เจ้าช่างเป็นของตอบแทนที่ดูสมน้ำสมเนื้อจริงๆเอาแบบว่าปรุงจริงกินจริงแล้วก็ แตกจริงๆ
ป้อนเลยป้อนเลยยืนคู่คู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อน
หนึ่งสองสาม โอ้โหเข้าไปจากน้ำ
อร่อยไหม
ได้ได้ เอาดันชอบอีก
บทลงโทษอะไรวะเนี่ยเฮ้ยบทลงโทษก็มีแต่ไม่ชอบเนี่ยเฮ้ย
ต่อไปดีกว่าพะแพงกับพี่แพรวดีกว่า
ผลสุดท้ายฮะ
หนึ่งสอง
นะอ้าวทำให้แล้ว
อะไร เราปรุงพิเศษมาเพื่อนาย
แล้ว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 หลังจากที่ทะลึ่งทำตัวเป็นพระเอกเพื่อนต้องกินด้วย ตอนนี้ถึงเวลากินมะนาวปรุงสำเร็จที่จัดให้แบบเต็มเม็ดโดยชาวแคมป์นัดแล้ว <laughs> อย่าพรวดออกมาอีกนะ
ร้านนายเนี่ยขายแพงๆให้เครื่องปรุงน้อยๆ
เหรอ
เราให้มาเต็มที่
หยุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาจับตัวผมอย่ามาแตะต้องตัวผมอย่ามาอย่ามายุ่งกับผม
เดี๋ยวผมกินเอง
ห้ามปัดทิ้ง
กีฬามีแพ้มีชนะแต่ว่าวันนี้ได้คือความสามัคคี
อ่าโอ้มันเอาหล่อเข้าอีก
เอางี้ไหมครับเราเราเริ่มที่ซุปก่อนไหมครับเราเริ่มที่ซุปมันก่อน เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซุปบาเบะ
เดี๋ยว ผมขอทำใจแป๊บนึง
กัด กัด
ปิดปรับปรุงปิดปรับปรุงแดงซิงเกิล
อ่ะก้อนถ้าคือ
แดงตาแดง
ล่าสุดนะครับปิดปรับปรุง
ถ้ากินไปเลยรักเลยอ่ะ
ลื้นขึ้นมาเลยลื้นขึ้นมาเนี่ย
โอ้ไม่ใจเลย
อืม ขึ้นหัวว่ะ
โอเคฮะถือว่าบทลงโทษของเราเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยกับบทลงโทษที่สะใจคนปรุง <laughs> แต่ดันไม่ถูกใจคนชิมซะงั้น <laughs> พักความสุดขั้วแบบปี๊ดปี๊ดกันสักนิด เดี๋ยวไปดูข่าวสารกันสักหน่อยดีกว่าคับใจอยากระบายต้องไปที่ฐานเปิดใจ และวันนี้เนื่องจากชาวแคมป์ของเรามากันเยอะแยะเหลือเกิน ถ้าจะให้เปิดใจกันทั้งหมด สาม วันก็คงเปิดไม่หมดละครับ <laughs> หัวหน้าแคมป์ของเราก็เลยใช้วิธีการเลือกสุ่มชาวแคมป์บางคนมาเปิดใจ ผู้โชคเลือดเฮ้ยผู้โชคดีคนแรกของเราได้แก่ ชาวแคมป์พะแพงนั่นเองครับ
แพรไปนอนบ้านเพื่อนก็เป็นบ้านเก่า แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสอง เดินไปชั้นสองแล้วมันจะมีห้องพระอยู่ข้างหน้าแล้วก็เห็นรูปเต็มเหมือนเป็นรูปบรรพบุรุษเต็มไปหมดเลยก็เดินเข้าไปในห้องอะนอนฟูกแล้วกันก็คือว่าปูพื้นนอนกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีไฟสองดวงเป็นห้องเพื่อนกับหน้าห้องพระแล้วก็นั่งคุยโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยไฟไฟห้องห้องห้องเพื่อนเนี่ยจะดับเพราะว่าจะเอาไฟหน้าห้องพระแทนเหมือนไฟสลัวสลัวอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งมีเสียงหมาหอน เราก็คุยโทรศัพท์แล้วก็พูดพูดลั่นมาเลยเฮ้ยหมาหอนว่ะ พอเราพูดคำนี้เสร็จปุ๊บไฟดวงที่อยู่หน้าห้องพระดับ พอพูดโทรศัพท์จบคำนั้นปุ๊บไฟเปิด หมาก็ค่อยๆหอนอีกรอบกลัวจนสะกิดเพื่อนแล้วเพราะมันแบบน่ากลัวมากด้วยความที่หมาหอนไฟดับสลับกับการที่เราพูดอย่างเงี้ยสะกิดเพื่อนชื่อใหม่เฮ้ยใหม่ใหม่อะไรอย่างงี้เราก็แบบ ใหม่ตื่นหน่อยดีใหม่ก็ไม่ตื่น จนไม่ไหวเฮ้ยใหม่ตื่นหน่อยไฟดับว่ะ
เออตอนนี้ไฟดับ
เฮ้ยไฟดับอยู่ๆเป็นเสียง นี่มันบ้านกูกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูแต่เป็นเสียงอีกคนนึงไม่ใช่เสียงเพื่อนหนู ไฟดับแล้วแบบนอนด้วยกันอยู่สองคนน่ะ แล้วมันไม่ใช่เสียงเพื่อนหนูอ่ะไม่ใช่เสียงเพื่อนมามันก็เลยแบบทำยังไงดีวะแบบนโมสามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จนเช้าอย่างนั้นไม่ไม่ได้นอนเลยก็เลยมาถามพ่อเขาพ่อเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่เขาบอกว่าเออเนี่ย ปล่อยเขาไปเถอะฮะคืออะไรเหรอสิ่งที่ปล่อยเขาไปเถอะก็คือเขาบอกว่าเออปล่อยเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของบ้านเก่าแล้วเขาเป็นคนที่ห่วงบ้านมาก
บรรพบุรุษเหล่านั้นนั่นแหละ
แล้วก็ทุกคนแบบที่มาที่มาที่มานอนเล่นๆหรือมาอะไรเงี้ยก็จะเจอหมด
ใหม่ๆอ่ะ
จบเรื่องเล่าที่ชวนขนลุกตั้งแต่ขนตาไปยังขนกันแล้วนะครับ และผู้โชคดีคนต่อไปก็คือ ชาวแคมป์แต็บนั่นเอง
โอเคต่อไป
แป๊บเลยฮะก็คือมีวันหนึ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดกับที่บ้านแล้วก็เหมือนกับว่าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งก็ไปกับที่บ้านนู่นนี่ก็มีการว่ายน้องว่ายน้ำเล่นน้ำกันตามภาษาเด็กๆอะไรพวกเนี้ยแต่คือแล้วคือเด็กๆผู้ชายอะไรเงี้ยบางทีอยู่ในสระว่ายน้ำอ่ะบางทีปวดฉี่ปวดอะไรบางทีก็จะมักจะปล่อยเลยเพราะว่าห้องน้ำมันชอบอยู่ไกลอ่ะแต่คือวันนั้นอะผมไม่ได้ปวดฉี่ ผมปวดเออปวดเออนะครับ
ปวดไอ้นี่ปวดอ่ะจีจี้
ปวดจีจี้ผมก็เลยหันซ้ายหันขวาอะไรดูระหว่างเล่นอะไรลูกบอลอะไรเล่นก็คือผมก็ปล่อยเลยผมก็ปล่อยในสระเลย
อ่า ปล่อยอะไร
ปล่อยเป็น
ปล่อยจีจี้
จีจี้ออกมายาวเลย ยาวเลย
จีจียาว
คือที่สำคัญคือรู้เลยว่ากินมาดีเพราะว่ามันจมด้วยไม่ลอย
มันหนักมันหนัก
ใช่แล้วผมก็ไม่บอกใครอยู่พักหนึ่งผมก็ยังเล่นลูกบอลเล่นอะไรเนียนไปเรื่อยเล่น
เราเช็ค
ก็ยังเล่นอยู่ต่อ
แล้ว
เล่น
แล้วมันทำไมตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนในสระแล้ว
มันอยู่จมอยู่ตรงพื้นเออข้างล่างนะครับเสร็จปุ๊บผมก็พอแล้วผมก็ขึ้นสระมามาเล่นเสร็จปุ๊บก็จะสะกิดพ่อเออเออ ในสระเออในสระให้ไปดูพ่อต้องดำลงไปแล้วก็ไปดูว่าแล้วไปดูดขึ้นมา
พ่องมจีจี้
พ่อต้องเป็นคนเป็นคนดูดเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเขาจะรู้เดี๋ยวเขาจะว่ารู้สึก
พ่อไปดูดขึ้นมา ใช้อะไรดูด
ทำไม
ผิดต่อพ่อถึงทุกวันนี้ ครับ
ถ้าพ่อดูรายการอยู่
พ่อรู้อยู่แล้วพ่อรู้อยู่แล้ว
พ่อดูรายการ
พ่อรู้อยู่แล้วแล้วก็พ่อก็แบบว่าก็ไม่รู้จะทำไงเพราะลูกเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้
จบเรื่องเปิดใจแบบสุดขั้วไปแล้ว ในช่วงหน้าเราจะมาสอนวิธีทำอาหารในแบบตัวใครตัวมัน